ครับ ขณะนี้ครับหมอชาวบ้านครับได้มาหอดมาถึงบ้านของไอ้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรแล้วครับ เมื่อนี้ก็มาหาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอีกท่านหนึ่งครับคือคุณพ่อสากรกับ คุณแม่เจรัชนีเฮานี่แหละครับเป็นแฟนคลับขาประจำของหมอชาวบ้านให้ว่าเอิ้นใส่บริการหมอชาวบ้านมานะครับหมอแจ๋วปากแดงให้ว่ามาตลอดครับ อันนี้ตื่นเช้ามาวันธรรมดาเด้ครับ เตรียมพร้อมกับเจเฮา <laughs> แต่งตัวจังสิวันธรรมดานะครับนางสร้างเสริมสวยให้ว่ามือหนึ่งของพยืนครับคันว่าเจรัชนีเฮานี่บ่มีผู้ใดบ่ฮู้ครับนี่มือหนึ่งของพยืนก็คือเสริมสวยแล้วนี่แหละครับมื้อนี้หมอชาวบ้านก็สิได้มาพ่อสวัสดีพ่อ นี่คุณพ่อสาครเฮาครับนี่ <laughs> เอาแล้วพ่อเอาแล้วเอาแบบธรรมชาติเฮาเลยครับมื้อนี้คุณพ่อไอ้สาครเฮานี่ให้โอกาสหมอชาวบ้านกับหมอแจ๋วปากแดงครับได้มาทำการผสมงัวให้นี่ครับบรรยากาศตื่นเช้ามานี่บ่แม่นแนวอื่นนะครับเราฟังเพลงอ้อมๆอยู่นี่มีความสุขเลยครับ
มาถ่ายวิดีโอว่าสิถ่ายวิดีโอ
นี่ พ่นไต่แมงกีซ่อน แมงกีซ่อนก็ได้ขายติพ่อ ครับนี่บรรยากาศครับตื่นขึ้นมาแล้วได้เงินเราได้ครับพอเราว่าตื่นเช้ามาขายแมงกีซ่อนแล้วว่าซั่นว่า นี่ครับหมองจับแมงกีซ่อนแล้วครับนี่คือเมื่อคืนครับ โอ้ให้ว่าคักขนาดครับ นี่บรรยากาศครับ ปลานี่ให้ว่าเต็มหนองเลยครับปลานี่ให้ว่าคักครับนี่อยากกินปูกินปลาแล้วก็ใส่ค่านี่แหละครับ อันคอกถ้าพุ่นมาพอสิเฮ็ดคอกแพะเด้อว่าซั่นว่ามีโครงการ หลายอย่างว่าซั่นว่าคันเฮ็ดตั้งแต่ไอ้ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายหลายมันก็ รายได้มันน้อยแล้วว่าแล้วก็สิเอาหลายอันหลายอย่างครับว่าที่เลี้ยงแพะนำกำลังเฮ็ดคอกแพะอยู่ทั้งพุ่นครับนี่ คือบรรยากาศของปอเฮาครับ นำทงไห้ทงหน้าแบบบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งมื้อนี้ วิถีชีวิตของหมอชาวบ้านก็ตื่นเช้ามากก็ใส่กาแฟกับหมอเจียวแล้วก็เอาเลาะบ้านก่อนล่ะครับเอาเลาะบ้านแล้วก็เสียงที่ทำกัน ไปผสมให้พี่ให้น้องทั้งไอ้น้ำพอง มื้อนี้
ใส่แมงกีซ้อนพร้อมเด้น่ะ
ได้เท่าไหร่ตื่นเช้ามาได้เงินจะบาทแล้วมื้อนี้ขายอย่างเดียว
นะ อันเมื่อวานนี่โอ้เมื่อก่อนนี่เขาโพด 300แมงกีซ้อน200
บ่นั่น เนี่ย นี่ครับรายได้ตื่นขึ้นมาให้ว่าได้เงินเลย
เออ
บาดนี้สวยมาก
ว่าที่เขาไปเสริมสวยก็ต้องมีรายได้ก่อน
มานี่เป็นเกษตรกรตัวอย่างอีกท่านหนึ่งนะครับแต่ตื่นขึ้นมาให้ว่าได้เงินล้น
จ้า ต้องให้มีรายได้ก่อน
คำมันกันธรรมดานี่ครับถูกต้องเลยครับเธอ
จ้า คันบ่มีรายได้ก่อนบ่ได้ลังมือก็บ่ได้ขาย
นี่
อันนี้ก็ขายปลาขายไก่
เอาสู้แนวตัวเบาเดี๋ยวนี้ให้ว่ามิตรแนวมันเลยตัว
จ้า บัดนี้คันขายงัวบ่ได้ก็บ่เงินสิขายแพะ
นี่ครับเกษตรกรตัวอย่างอีกท่านหนึ่ง
ซื้อแพะแล้ว4 ตัว
ซื้อแพะละ4ตัวครับขายงัวบ่ได้ก็บ่มีปัญหาละว่ามีแพะ
ปัญหาอยากได้เงิน10,000 20,000บ่ยาก
นี่ครับ
บ่มีตกงานว่าแต่อย่าเลือกงาน
โอ้ยขอคิดอีกอันหนึ่งครับ
งานอย่าตกเพราะว่าโคนที่ตกงานคือคนเลือกงานคุณว่าคุณจบสูงจบปริญญา
มา ฟังครับฟังครับ
ฉันจบแค่ป .4 จบแค่ป
นี่
.4 ส่งลูกเรียนจบปริญญาตรี
ครับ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 
นั่งทำเล็บถูตีนให้คนนี่แหละค่ะ
โอ้ยครับนี่คือเกษตรกรอีกท่านหนึ่งคอคิด
นั่งถูตีนให้คนส่งลูกจบปริญญาแล้ว
ครับนี่อันนี้คือเกษตรกร
ซื้อบ้านราคา3.5 ล้านอยู่ขอนแก่นหมู่บ้านมะลิวาน
ป้าดครับนี่คือเกษตรกรอีกท่านหนึ่งครับ
รถเก๋งคันหนึ่งรถปิกอัพคันหนึ่งมีหลานหนึ่งคน
มีเบิร์ดชูแนวแล้ว
จ้าครบหมดแล้ว
ครับนี่คือเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่ท่านประสบความสำเร็จว่า
จ้า
เฮ็ดได้สุอย่างครับบ่มีเลือกงานครับ
เพราะว่า สามีก็พิการตัดขามีขาข้างเดียว
แต่ว่าก็สู้ได้ไหมเนาะ
จ้าเมียก็
ลุย สวย
ไม่ใช่นี่ก็มีนมเดียวนะคะเป็นมะเร็งค่ะตัดนมออกแล้วค่ะ คนป่วย
สวยคือเก่าครับสวยสวยคือเก่าครับสวยคือเก่า
คนป่วยเป็นมะเร็งค่ะ
โอ้สัมผัสเจ้เฮานี่บัดนี้
แต่อย่างอื่นทำงานได้ครบหมดค่ะถ้าใครสนใจสมัคร
มวน <laughs> โอ้สัมผัสแล้วนี่
บ่แม่นสมัครเฮ็ดผัวได้สมัครมาทำงาน
ครับผมเอาคุณพ่อว่าสัมผัสเรานี่ให้ว่าได้ม่วนนี่ครับมานี่ครับประทับอกประทับใจฮะ
น้องโบออกมาลูก
บัดนี้สิมาถ่ายทำของน้องโอบงโบบนะครับอันนี้ผลงานฝีมือหมอแจ๋วปากแดงครับโอ้งามตัวพ่องามตัวพ่อ
จ้า น้องบัวน้องบัว
พ่อมันคืองามแต่พ่อ
งามบ่
งามครับหนาท่านพ่อครับ
โอ้ยสุดยอด
อันนี้น้องโบครับ
น้องบัว
น้องโบของคุณพ่อเฮา
น้องบัวน้องบัวมา ถ่ายรูปกับแม่
น้องโบนี่เป็นลูกของยอดอาเซียนนะครับเด้อที่หมอแจ๋วปากแดงเด้อ
น้องบัว เอ้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง อันนี้ยังเกาะ
ไอ แชมเปี้ยนอีสานเนาะ
จ้าแชมเปี้ยน
เปลี่ยน
โอ้โทษหลายๆครับ
อีสาน
น้องบัวน้องบัวลูก
เว้าผิด
น้องบัวมาพี่มาแล้ว
เป็นลูกของแชมเปี้ยนอีสานครับใส่กับแม่นี่แหละครับนี่ใส่กับแม่โบทเฮาเนี่ย
บัว เนี่ย โอ้ย
ก็ถือว่างามเลยครับเด้อถือว่าใส่ได้
บัว
งามเลยล่ะ นี่ครับขนาดน้อยๆได้อาจจะยักมือแล้วพ่อ
มาแม่บัวดานเตี้ย
เอาวันที่ 5นี่ได้เดือน
วันที่หาครบเดือน
หาได้เดือนครับถือว่างามเลยครับเด้อสวยงามมาก ไอแชมเปี้ยนอีสานครับหมอชาวบ้านเว้าผิดนี่ครับมาผสมให้คุณพ่อเฮา
แชมเปี้ยนอีสาน
มื้อนี้สิมาทำการผสมตัวใดพ่อ นั่งใด
ตัวนี้นะ
นี่
นี่นั่งนี่ครับรอบที่แล้วนี่ว่ามันขึ้นแล้วแต่ว่าหมอชาวบ้านมาเบิ่งว่าเพิ่นยังเป็นแม่สาวเพิ่งขึ้นครั้งแรกก็เลยบ่ทันได้ผสมให้คุณพ่อเฮา
2 เดือนแล้วมากเลย
รอบนี้ก็สิทำการออกอาวุธเลยแหละครับได้แล้วคุณพ่อว่าได้แล้วเพราะท่านว่า
ไปแล้ว
เราอยากได้ลูกมันก็เลยว่าให้ใส่ให้ซะเด้อหมอเอ้ยว่าซั่นรอบนี้ก็เอาตามใจคุณพ่อเฮาเลยล่ะครับ
ตัว นี้ทับเขาหน่อยๆมันเป็นอย่างบ่
ได้บ่บ่ครับบ่เป็นหยังเพราะว่างัวน้อยอยู่ ครับบ่เป็นหยังเพราะว่าหยังติ แม่นโดดโค้มก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าอายุเพิ่นบ่ทันได้
กำไรลงทุนลูก
อายุเท่าใดบ่
เอาว่ามัน
อายุ
ที่2 ปีแล้วถึงยังไง
อันนี้บ่ทันฮอดเด้พ่อหามบ่ลง
ดีกว่า
ครับปีกว่าๆหน่อยๆนี่แหละครับครับอันนี้บ่
ว่านี่
ซื้อมา
มีปัญหาครับ
เดี๋ยวได้นี่ได้2 ปีขึ้น
ครับครับอีนั่นแม่นครับอีนั่นแม่น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอามื้อนี้หมอชาวบ้านก็สิทำการผสมให้คุณพ่อเอาเตรียมตัวเตรียมออกอาวุธก่อนเลยครับเด้อ
น้องบัวน้องบัว น้องบัวดมบอกแล้วน้องบัวน่ะน้องบัวน่ะเอาท้ายน้องบัวดูนี่เอามันท้ายนี่ดู
เอาน้องโบครับอัน
น้องบัวน้องบัว
คุณแม่เจ้าของมันโอ้ยสวยขนาดได้ครับน้องโบแล้วนี่
น้องบัวน้องบัว น้องบัวน้องบัวน้องบัว
ควร <laughs> โอ้งามอีหลีพ่อน้องโบเนาะ
น้องบัวน้องบัว
น้องโบครับนี่ครับนี่น้องโบแล้วครับถือว่างามเด้อครับเด้อน้องโบครับ เดี๋ยว นี่เดี๋ยวสิติดตามผลงานน้องโบอยู่ครับนี่งามอยู่ครับขนาดแม่เพิ่นสิครับถือว่า
น้องบัวเนี่ยน้องบัว น้องบัวเนี่ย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 
งามครับ เอาเตรียมตัวออกอาวุธก่อน ครับขณะนี้ครับหมอแจ๋วปากแดงเฮาครับกำลังทำการเตรียมอุปกรณ์เตรียมอาวุธประจำกายแล้วครับเพื่อทำการผสมงัวให้พี่ให้น้องเฮาด้วยครับเด้อ คนครับ มื้อนี้หมวกแดงเราบ่ทันใส่ดอกมาสั่นว่าเพราะว่ามันแต่เช้าโพดบ่ทันได้ฮ้อนครับ <laughs> มื้อนี้เอาแบบนี้ก่อนครับนี่เรากำลัง ทำการ เตรียมอุปกรณ์เตรียมน้ำเชื้อแล้วครับเพื่อที่ทำการผสมให้พี่น้องเกษตรกรเฮาครับ
มีตัวเดียวตัวราคาถือ
เอามื้อนี้สิใส่ให้แล้วได้อครับเด้อ
บักที่ไว้
ใส่แล้วครับ CY133 ครับ เอา
ใช่ล่ะ
ได้ละ
โอ้ลืมเอาเกี่ยวลงรถ
เอาบัดนี้หมอแจ๋วเฮาสิได้ทำการออกอาวุธนะครับเด้อ
อย่าออกมาแม่ลูกอย่าออกมา
เอา นี่ครับมื้อนี้โอ้มื้อนี้ครับหมวกบ่ทันใส่ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่ามันบ่ทันได้แดด ครับ เราก็สิได้เข้าไปทำการออกอาวุธตัวทางในนี่แหละครับแม่สาว รอบก้อนนี่ขึ้นเทื่อนึงแล้วเด้อครับเด้อแต่ว่าหมอชาวบ้านมาเบิ่งแล้ว ว่าขายจากรอบก่อนเพอเขาเป็นแม่สาวส่วนมากหมอชาวบ้านที่ผสม
ฮะ
รอบสองครับอันนี้เป็นรอบสองแล้วครับ
ไล่สองตัวเลยฮะ
แต่ว่างามอยู่เลยงามอยู่
เปลี่ยนจังไล่ว่ะ
ครับงามอยู่ ครับเมื่อนี้ได้มาทำการผสมให้คุณพ่อสาคร
บ้านใด
เจรัชนีเฮาครับ คอกงัวอยู่นี่ครับไอเจรัชนีเฮานี่ให้ว่าให้โอกาสหมอชาวบ้านกับหมอเจียวเบิดทุกตัวเลยครับ
เอ้
เดี๋ยวดูครับ
ย นักเลยนักนัก
ธรรมดาครับเพิ่นเป็นแม่สาวครับแม่ใหม่ บ่เคยถือสุนดักสุนขิงครับสละโสดแล้วมื้อนี้เจรัชนีว่าให้หมอเจียวกับหมอชาวบ้านเด้อมาใส่ให้ครับมื้อนี้หมอเจียวปากแดงเฮา เตรียมตัวออกอาวุธเต็มที่ครับมื้อนี้หมวกแดงแล้วบ่ทันใส่ดอกว่าซั่นว่ามันแต่เช้าโพด คุณพ่อสาครเพิ่นว่าขอคิวแรกในเด้อว่าซั่นหมอชาวบ้านครับ หมอเจียวปากแดงก็จัดให้ครับตามใจคุณพ่อเฮา หลังจากใส่ให้คุณพ่อแล้วกับพุ่นละครับ
ขึ้นแต่หมู่บ้าน
ขึ้นเมื่อวานเนาะครับเนาะ ขึ้นเมื่อวานครับ
เบิดมือเบิด
อันนี้
มือเว้นแต่หมู่บ้านหมู่บ้านพุ่นละ
เป็นแม่สาวครับ เป็นสัตว์ครั้งที่สองครับเพราะว่าครั้งแรกคุณพ่อว่าอยากผสมอยู่แต่ว่าหมอมาเบิ่งแล้วแล้วว่าขอรอบสองซะพ่อว่าซั่น ครับรอบสองเข้ามาผสมโอกาสติดมันก็สิสูงครับแล้วเขาก็สิได้มั่นใจว่างัวนี่เป็นสัตว์แท้เพราะว่าตรงรอบฮอดรอบมาเขาแสดงอาการครับ จืดเรียบร้อยครับเป็นเฮ็ดยากบ่หมอ แน่ <laughs> บ่ว่าซั่นว่าเฮ็ดง่ายครับเฮ็ดง่าย เรียบร้อยแล้วพ่อครับ
เดี๋ยวน้ำหดหลังมันได้ครับ
เอาหมอชาวบ้านก็ขอขอบบุญขอบคุณครับคุณพ่อสาครเจรัชนีเสริมสวยเฮาครับมื้อนี้ให้โอกาสหมอชาวบ้านครับ ได้มาทำหน้าที่ผสมงัวให้ ครับ นี่เรียบร้อยใส่ให้คุณพ่อเฮาเรียบร้อยแล้วพูดแล้วครับคิวต่อไปก็สิพ่อพี่พ่อน้องอยู่แก่ใดก็คอยติดตามด้วยครับเด้อครับฝากพี่ฝากน้องซอย กดแชร์กดไลค์กดติดตามในเพจ Facebook หมอเจ๋วหมอชาวบ้านหมอแจ๋วปากแดงครับแล้วก็ หัวหน้าน้อยใน YouTube กับหัวหน้าน้อยสปาย .com ครับ ขอ พูดละครับพ่อพี่พ่อน้องอยู่แก่ใดก็คอยติดตามด้วยครับเด้อ